เอา เฮ้ย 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 นั่นมันทำอะไรมาวะน่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอา ล่อผิดประเภทเขาแล้วไงวะน่ะ กูบอกแล้ว เฮ้ย แม่ มันเป็นอะไรมันใหญ่วะน่ะ ไอ้นั่นมันเป็นอะไรมันน่ะ มันทำอะไรน่ะ โอ้ย ชิบเป๋ง ไม่บ้าใหญ่วะน่ะเหรอ <laughs> เฮ้ย เอา ไม่เอาซะแล้ว งี้ไปยังไงน่ะ เฮ้ย โห เฮ้ย ยังไงมันน่ะ เฮ้ย ป้อม เป็นไงมัน อาการเป็นไงน่ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรมันวะน่ะ พอ จบเฮกู อะไรของมันวะ มันเกิดอะไรขึ้นกับมันนะ มันเป็นอะไรน่ะ เฮ้ย เออ เอากับมัน โห มันมันมั้ง <laughs> มันดีไม่เล่า อย่างเขาว่าเลยนะมึง <laughs>